สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของอัตตะตัวตนของท่านในแง่มุมความคิดและแนวทางการปฏิบัติชีวิตในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ปรากฏไพ่โอ้โหลงเรือไปล่องแพนะคะ แต่ในการลงเรือล่องแพเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ อาจจะมีคนที่ได้ไปเที่ยวไปร่วมกิจกรรมบางอย่างกับครอบครัว หรืออาจจะไปในสถานที่ที่มันเป็นน้ำน้ำแบบอารมณ์แบบทะเล หรือว่าเป็นเขื่อนก็เป็นไปได้ น้ำตกก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าภาพไพ่ใบนี้เนี่ยยังคงแอบแฝงความหมายในเรื่องของความรับผิดชอบ หรือการทำอะไรบางอย่างร่วมกัน การได้รับความร่วมมือ การสมัครสมานสามัคคี มันเหมือนกับถ้าเป็นความหมายในเชิงของการทำงาน ช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณทำงานที่มันยากมันหิน คุณสามารถจะก้าวข้ามผ่านไปได้ ด้วยการที่ทำอะไรร่วมกับคนอื่นๆนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยร่วมกันฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดี การร่วมมือกันจะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกดุมภะเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้เนี่ยมันมีการวางแผนเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมแล้วล่ะ การวางแผนแล้วล่ะ การเตรียมตัวแล้วล่ะ แต่มันยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะเอามาแบบใช้ในทิศทางใด คือเหมือนกับมันวางแผนเอาไว้ แต่ยังไม่ได้เกิดการลงมือทันนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของเกณฑ์การเงินมันก็พูดได้ว่ามีเงินเก็บ มีเงินออมส่วนหนึ่ง เพื่อ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อจะเตรียมเอาไปใช้หรือเตรียมการจะเอาไปลงทุนกับสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้นั่นเอง และถ้าถามว่ามีค่ะ มีการวางแผนค่ะ มีเป้าหมายนะคะ จะได้ทำไหมคะ จะเป็นไปตามแบบแผนที่เราได้คาดหวังคาดคิดเอาไว้หรือเปล่า บอกเลยว่าคุณได้ทำแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของสหัชชะ เป็นตำแหน่งของสังคม เพื่อนฝูงคนที่ใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าคนที่เราคบหาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ซึ่งจะแปลความหมายในเชิงของคำเป็นความเป็นเพื่อนนะคะ ก็ได้ไพ่เกี่ยวกับ โอ้โห มันก็มีความเหนื่อยหน่อยในความสัมพันธ์นะคะ ต่อให้เราจะเป็นเพื่อนกัน แต่คนที่รู้สึกว่าจะเกิดการเสียสละ จะเกิดการทุ่มเท จะเกิดความพยายามที่มากกว่าเพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ เพื่อที่จะเข้าหา มันเหมือนกับเป็นทางฝ่ายเรา เป็นทางฝ่ายคุณนั่นเองนะคะ ที่เหมือนกับเราพยายามมากกว่า หรือเราอาจจะพูดได้ว่าเรารักเขามากกว่าก็ได้ เราแคร์ใจเขามากกว่าก็ได้นะคะ จึงทำให้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยพอพูดถึงสังคมเพื่อนฝูงรอบตัว คุณก็นึกถึงความแบบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลยเฮ้ย จะยังอยู่ไหวไหมนะ แต่เอาดีๆ ตัวเราเองอ่ะก็เลือกที่จะอยู่เอง อยู่ตรงนี้ด้วยตัวของเราเอง เขาอะทำเรามาเจ็บช้ำน้ำใจมากี่ครั้งกี่หนนะคะ เราเองก็รู้นะคะ แต่เราก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ หรือยังคงเลือกที่จะคบเขานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพันธุก็คือตำแหน่งของคนในครอบครัวอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไปได้นะคะ ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความภูมิใจ ในที่นี้เนี่ยมันเป็นทางกลับกันก็ได้นะคะ คือตัวเราเองพอพูดถึงครอบครัว เราอาจจะมีความภาคภูมิใจในตัวครอบครัวของเรามาก เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขา หรือกลับกันอย่างที่บอกคือครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะมองคุณด้วยความภาคภูมิใจ โอ้ยทำไมลูกฉันมันหน้าตาดีขนาดนี้ ทำไมลูกฉันมันเก่งขนาดนี้นะคะ เหมือนกับเป็นที่ภาคภูมิใจของกันและกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลย แฮปปี้มีความสุขมากๆเลย มีช่วงเวลาของการยินดีปรีดาร่วมกันในความสำเร็จของกันและกันค่ะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่สองไพ่ใบแรกตำแหน่งของปุตตะ เป็นตำแหน่งของเรื่องบุตรหลานบริวาร หรือบางครั้งก็จะเป็นตำแหน่งที่หมายความไปถึงเรื่องใหม่ๆในชีวิต หรือว่าสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่คุณอยากจะทำในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นในเชิงของบุตรหลาน ใครก็ตามที่ คาดหวังจะมีลูก มีโอกาสเป็นไปได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ แต่คุณจะต้องไปขอคำปรึกษาหรือขอคำแนะนำกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงว่าคุณจะต้องผ่าคลอดด้วยนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครก็ตามบอก โอ้ยพี่โอคะ หนูยังเป็นวัยรุ่นวัยเรียนอยู่เลยค่ะ หนูยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นความหมายเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่คุณอยากจะทำนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมี passion กับเรื่องการเรียนมากๆเลย แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับคุณหมอใช่ไหมคะ เป็นอาชีพคุณหมอ ก็จะไปเกี่ยวโยงเกี่ยวพันพวกวิทยาศาสตร์นะคะ สาขาวิทยาศาสตร์ ซึ่งถ้าถามว่าเรียนดีไหมคะ ดีค่ะ หรือบางครั้งอาจจะไม่ใช่สาขาวิทยาศาสตร์โดยตรงก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของการไปเรียนรู้เพื่อจะเอาความรู้ตรงนั้นน่ะมาต่อยอดกับเรื่องการทำงานกับเรื่องการหาเงิน ยกตัวอย่างเช่น ไปเรียนสักคิ้ว ไปเรียนต่อขนตา ไปเรียนสักปาก อ่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ดีแล้วก็เอามาเป็นสัมมาอาชีพกับตัวเองได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งพยายะนะคะ ก็เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ อันตรายเลวร้ายที่จะต้องเตือนหรือว่าจะต้องแบบระมัดระวังกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เอ่อ ในตำแหน่งนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้การจับมือ ได้ไพ่ของการจับมือ ถ้าจะถามถึงเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงดี มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวไกลๆด้วยนะ แล้วก็เหมือนกับสบายๆเลยแหละกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวล รวมไปจนถึงถ้าถามถึงสุขภาพทางด้านอารมณ์และจิตใจ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาทางด้านอารมณ์ ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีจิตใจที่แจ่มใสมากขึ้น หรือมีความสุขมากขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะ กัมมะก็คือเรื่องของการงาน พอถามถึงเรื่องงานตอนนี้โอ้โห ถึงขั้นแบบทุบกำแพงทิ้งกันเลยทีเดียวนะคะ คือเรียกว่าไม่ไหวแล้วหรอคะ มีคนที่ไม่ไหวกับเรื่องงานแล้วหรอคะในตอนนี้นะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึง การงานที่มันมีความคิดว่าอยากจะลาออก มีโอกาสที่คุณจะลาออก แล้วก็รู้สึกว่างานมันหนัก ไองานทางด้านแบบการทำงานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องคน การเจรจาการสื่อสารกับคนที่มันไม่ค่อยจะลงตัวหรือมันไม่ได้เห็นพ้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรุนแรง แต่บอกเลยนะว่าอย่างที่ปรากฏอยู่ในไพ่ใบแรกจำได้ไหมคะ คือต่อให้การทำงานร่วมกันกับคนเนี่ยมันอาจจะมีความขัดแย้งบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณสามารถมองให้มันเป็นอย่างนี้ได้ คุณก็สามารถที่จะไปต่อได้กับการทำงานระหว่างบุคคลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงาน ถ้าใครก็ตามที่ถามถึงการเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่ ก็มีโอกาสที่จะได้ปรับ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยน แต่จะเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม หรือจะเปลี่ยนแล้วเป็นการแบกรับภาระที่มากขึ้นกว่าเดิมนั้นน่ะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลกันไป แต่ช่วงนี้ต้องเตือนหน่อยว่าระวังเรื่องความรุนแรงทางด้านอารมณ์ แล้วก็คำพูดที่รุนแรง โดยเฉพาะกับสังคมในที่ทำงานนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายเป็นตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักหรือว่าคู่รักนั่นเองนะคะสำหรับคนที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ความรักคนโสดในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ โอ้โห ใช่เลย คนนี้ที่รอคอยอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ถูกใจมากๆ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยมีความไว้วางใจเขามากๆซะด้วยสิ อาจจะรู้จักกันไม่นาน ทำความรู้จักกันไม่นาน แต่ก็ ด้วยความที่เราชอบเขามากอะค่ะ ก็เลยจะรู้สึกว่าเออมันเข้ากันได้เนาะ มันน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วปุ๊บปั๊บมันก็คงไม่เป็นไรหรอก มีความไว้วางใจในตัวเขามากๆเลยจนส่งผลทำให้เขาเนี่ยมาใกล้ชิดเราอย่างเงี้ยก็อืมดีค่ะ ใกล้อีกค่ะอะไรเงี้ย หรือว่าแบบเฮ้ยในอนาคตอันใกล้ๆอาจจะถึงขั้นวางแผนแบบเออเราลองมาเทสการใช้ชีวิตร่วมกันดูไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วงวัยที่เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าดูแลตัวเองได้แล้ว ก็จะมีคนที่มีความสัมพันธ์ที่ขยับเข้ามาในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในกรณีของคนที่มีความรักมีคู่อยู่แล้ว ความรักหวานชื่นเหลือเกิน คนอื่นได้เห็นก็ต้องอิจฉานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้คบกันมานาน ก็จะยังคงรู้สึกแบบโอ้โหเหมือนรักกันใหม่ๆเลยอะยังฟุ้งฟิ้งอยู่เลยอะยังหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้จับมือกันอยู่เลยอะเออมันก็เป็นความสุขความชื่นใจในความสัมพันธ์เป็นอย่างดีค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ